ถ้าเห็นฝั่งนู้นครับผม คือพม่าครับผม ว้าววางไม่เลี้ยวผมจะลงเขาจะลงทางลัด
มันอึดใจสุดท้ายคือเจียมไม่ไหวแล้วแบบ
นี่ครับเราจะทำการข้ามไปฝั่งพม่าครับไปเกาะที่จะมีเกาะสนเกาะหัวใจมรกตครับผม
หัวใจมรกต ใช่
นี่ขอแนะนำก่อนครับนี่โกบอยครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
ผู้อำนวยความสะดวกให้กับเราในการมาเที่ยวครั้งนี้ครับผมทุกอย่างเลย
โอเค ขั้นตอนนะฮะคุณบี้ใช้แค่บัตรประชาชนข้ามแดนชั่วคราวเพียงแค่ใบเดียวคือเราจะทำเป็น boarding pass การข้ามแดนไม่ต้องใช้พาสปอร์ตหรือวีซ่า
โอ้
โคตรง่ายเลย
โคตรง่ายคุณแค่มีบัตรใบเดียวสะดวกสะดวก
โอ้ผมมีบัตรอยู่แล้ว
อ่า
ยื่นบัตรประชาชนเดี๋ยวก็จะเสร็จแล้วครับผมไม่ยากเลยใช่ไหมครับผม
ไม่ยากครับไม่ยากครับตอนจากนี้เนี่ยคือบลดอมเอกสารแล้วนะครับก็มาเสียค่าธรรมเนียมสามสิบบาทให้ทางอำเภอแล้วหลังจากนี้เราก็จะผ่านขั้นตอนสุดท้ายในการออกนอกประเทศ
ครับผม อ่า
ก็คือผ่านตม
เราจะทำการยื่นเอกสารพร้อมกับบัตรประชาชนนะผมใบเดียวเท่านั้นเพื่อที่เราจะข้ามไปยังฝั่งพม่าครับผมขอบคุณมากครับผมง่ายมากครับไม่ถึงหนึ่งนาทีครับผมไป
ทำ บายโอเค
กับแกรนอันดามันทราเวล
อันดามันทราเวล
ถ้าเห็นฝั่งนู้นครับผมคือพม่าครับผม นี่ครับผมเราอยู่ที่
พม่า
ครับผมพม่าครับตอนนี้อยู่ที่เกาะสนครับผม
ใช่เราจะไปทำกิจกรรมอะไรพี่
เราจะไปขับ ATV ครับผม และตอนนี้ครับเราก็มาถึงที่พื้นที่ที่จะเป็นจุดสตาร์ทนะครับกับการขับรถ ATV ในครั้งนี้แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ที่พร้อมสำหรับการอำนวยความสะดวกครับ
นี่ใครจะเล่น zipline ครับ
zipline คืออะไรครับผม
การห้อยสลิงฮะ
เอา นี่เรากำลังจะห้อยสลิงลงไปข้างล่างครับผม
อุปกรณ์ก่อนว่ามันเป็นยังไง
คือถ้าหัวไปโดนกิ่งไม้หรือว่าไปอะไรคือมันมันจะกันกระแทกอยู่ สบายมาก
มึงถามพี่เขาก็ได้มึงถามพี่เขาสิพี่ครับปลอดภัยเนาะหมวกปลอดภัยไม่แค่นี้
ใส่แว่นทำไมพี่
อันนี้ประสบการณ์พี่ใช้หลักสูตรการปีนเขาพี่ครับเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเนี่ยอันนี้คือมีติดบ้านไว้อยู่แล้วอุปกรณ์ปีนเขา
คือพี่ปีนเป็นเรื่องประจำแบบชินแล้ว
คือเป็นการเช็ค safety ก็ยิงทำถูกแล้วที่ safe ไว้ว่ามันจะเดี๋ยวมันจะอันตรายน้องๆดูที่ว่าเอ้ยอันตรายหรือเปล่าหรืออะไรยังไงหรือเปล่ายังไม่ต้องห่วงอันตรายคือมันแน่นมากแบบ
หมวกแน่นนะ
หัวกูเดี๋ยวแน่นมากแต่มันจะแตกอยู่ได้
นี่คนที่จะไปคนแรกครับคือตากล้องของเราครับผมปอนชูรส
ปรับ เอฟ ยี่สิบแล้ว
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาอย่างนี้แหละเดี๋ยวครับตากล้องเราไปก่อนนะผมไป ไปแล้วปอน เอาย่อย่อย่อไปแล้วผม
พี่บ๊ายบาย
โอเคค่ะ
ทำไมพอมายืนบนนี้แล้วมันเสียวเหลือเกิน ตัวแทนจากช่อง Easy ครับครับผมฝากกด subscribe ด้วยตอนนี้ หกพัน subscribe แล้วตากล้องก็ช่อง Easy เหมือนกันครับใจมันเต้นตึก
ลงได้ยังครับ
เหมือนตอนจับทหารเลยลงเลยไปแล้วฮะ
ดีครับ
ช่องอะไรครับ
ช่องอบูเคสครับ ช่อง ซี จี ครับทำ ซี จี สอน ซี จี
อุ้ย สั่งเสียสั่งเสืออะไรเล่นประจำกูมีอยู่หลังบ้านกูเลยแป๊บนึง โอ้ยขับปะ
มึงตื่นเต้นไหม
โอ้กูเพราะมึงนี่แหละ
ไป
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ลงไปย่อเลยย่อเลยปล่อยตัวไป
สองไป
มึงเล่นมายากลอีกแล้ว
เชือกหลุด
ไม่นี่คือ test test ชุด test ชุด
อ๋อ ชุดมันปลอดภัย
มึงมึงต้องไว้เจ้าที่เจ้าเขาแหละ
ชุดมันปลอดภัยมึงจะได้สบายใจ
ไอ้มือเหี้ยนี่ก็ช่วยหาเลย ก็มันไม่ไปอ่ะ
นี่อะไร
บี้เดอะสกานับถอยหลังก้าวสู่ สี่ ล้าน subscribe จัดกิจกรรมร่วมสนุกทัวร์เกาะหัวใจมรกตและดำน้ำหมู่เกาะซิมิลัน สี่ วัน สาม คืน ฟรี ห้า รางวัล รางวัลละ สาม ที่นั่ง กดพอดและทำตามกติกาดังนี้เลย
สวัสดีครับผมผมสุมาตาเปเล่บุรุษไร้ช่องครับก็ไปติดตามในเฟซผมได้ทำคลิปกระจอกอยู่
ไปซูเปอร์แมนอ่ะเราเป็นสล็อตอ่ะซูเปอร์แมนอ่ะไป
สวัสดีครับผมนนท์วันไหลนะครับช่องละเมอนะครับ Let's ไปต่อ
สวัสดีครับผมต้นฟิคาแคร์นะครับ
สวัสดีครับผมมาโอฮาน่านะฮะติดตามผลงานด้วยนะครับผม โอ เอช เอ เอ็น เอ นะครับผมโอฮาน่าเป็นช่องดิบๆเพื่อนๆ เขาไปเล่นไอ้สลิงกันเราทำอะไร
ขับรถดิ
โอ้ยคุณ
เรา
พี่ว่า เข้าโค้งเข้าโค้ง
น้ำน้ำน้ำว้า
ตกแท็ก ตกแท็ก ตกแท็กเปลี่ยนคันพี่วาทำไมเกิดเหตุการณ์นี้พี่วา
โชว์เฉย
อ๋อ
ถ่ายยังวานไม่เลี้ยวมันจะลงเขาจะลงทางลัดบ้าหรือเปล่า
สภาพรถเป็นอย่างเงี้ยพี่
ค่อยๆนะ โอ้ยอย่ามาจี้กูมากเดี๋ยวชนเจ้เลยว่ามา
ไอ้เหี้ย
วายเหี้ย
เออเข้าโค้งเข้าโค้ง
ไหวจริงๆว่ะไม่ไหวจริงๆกูมาทำไมขึ้นมาทำไมวะเนี่ย
อย่าจับเชือกเส้นนั้นเดี๋ยวมันจะขาด
แอร์ถอดข้างบนอ่ะ มาดิแอร์เร็ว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 
เฮ้ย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  เฮ้ย
โอ้โหถึงมันอาจจะไม่ใช่ระยะทางที่แบบไกลมากครับแต่ผมเชื่อว่ามันโคตรเสียวเลยครับผมถ้าร่างกายไม่แข็งแรงพออาจจะมีการอ่อนล้า ขาสั่นเหมือนแอร์ครับผม
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยประเด็น ไม่ไหวแล้วไม่ไหวจริงไม่ไหวจริงต้นไม่ไหวจริง เฮ้ยพี่ไม่ไหวแล้ว
ดูเหงื่อครับ
ดูเหงื่อมันอึดใจสุดท้ายคือเจียมไม่ไหวแล้วแบบหูล้าแต่แต่ดีที่เคยปีนเขาเอเวอเรสต์มาก่อนนะเคยใช้ทักษะ เคยใช้ทักษะบางส่วนที่มันมันได้เหมือนกันมันเป็นน้ำแข็งแต่นี่ก็แบบ
ก็เลยจะขอเล่นอีกรอบนึง
ก็เลยจะเล่นอีกรอบนึง
ไม่เล่น สายเขียวชนะแน่
ก็เอาจนได้นะ
อย่าลืมกดสับตะไคร้เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะครับ <laughs> น่าสนใจแน่นอนชวนติดตามด้วย